สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับครอบครัวชาวต่างชาตินะครับ ที่ได้เดินทางมาท่องเที่ยวยังเกาะภูเก็ต โดยครอบครัวนี้เขาได้อธิบายสถานที่ต่างที่พวกเขาได้เดินทางไปเยี่ยมชม ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า เราสำรวจเกาะภูเก็ต ซึ่งห่างจากกรุงเทพโดยใช้เวลาเดินทางในการบิน 1 ชั่วโมง เราเช่ารถสนามบิน ที่ภูเก็ตก่อนที่จะเดินทางไปที่พาริสารีสอร์ทภูเก็ต ซึ่งเราเข้าพักเป็นระยะเวลา 1 สัปดาห์ และเราได้ไปหาดยอดนิยมส่วนใหญ่บนเกาะภูเก็ต ซึ่งได้แก่หาดป่าตอง หาดกะลน หาดกะตะ หาดกะตะน้อย หาดในหาน หาดยะนุ้ย หาดระไว หาดกำมะลา หาดสุรินทร์ หาดบางเทา เราไปที่จุดชมวิวที่น่าตื่นตาตื่นใจ 2-3 แห่ง เหนือหาดกะตะน้อย และจุดชมวิวหาดกะลน นอกจากนั้นเรายังไปเยี่ยมชมวัดฉลองวัดพุทธที่ใหญ่ที่สุดในเกาะภูเก็ต และพระองค์ใหญ่ เรานั่งเรือหางยาวรอบเกาะบอนของเกาะราไวย์ และเรายังได้เรียนทำอาหารไทย เดินตลาดที่น่าจดจำอีกด้วย มีสมุนไพรผลไม้ปูนิ่มและพริกต่างๆ ในชั้นเรียนอาหาร เราเรียนปรุงอาหารไทยคลาสสิกแสนอร่อย เช่นต้มยำผัดไทยแกงเขียวหวานแกงมัสมั่นและข้าวเหนียวมะม่วง เรามาดูความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวต่างชาติกันนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ของท่านที่1นะครับ ช่างเป็นสถานที่ที่สวยงาม ภาพถ่ายจากโดรนทำให้ฉันเห็นความงามจริงๆ ฉันเคยใช้เวลา 2-3 สัปดาห์ บนชายหาดเหล่านั้น มันสะอาดและสวยงามมาก คอมเมนต์ของท่านที่2นะครับ ฉันว่าภาพถ่ายจากโดรนมันสวยงามจริงๆ ภูเก็ตเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หรูหราสำหรับนักท่องเที่ยว มันคือไข่มุกแห่งอันดามัน คอมเมนต์ของท่านที่3นะครับ ว้าว วิดีโอที่สวยงาม และยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ฉันเคยดู ประเทศไทยเป็นสวรรค์บนดิน และเป็นประเทศที่พิเศษมาก คอมเมนต์ท่านที่4นะครับ ผมและภรรยาจะเดินทางไปภูเก็ต เป็นครั้งแรกในประเทศไทย เราจะใช้เวลา 4 สัปดาห์ในประเทศไทย ผมชอบวิดีโอของคุณที่เดินทางและเพลิดเพลินกับทุกช่วงเวลา และความหลงใหลที่คุณมีต่อประเทศไทย ซึ่งเป็นสถานที่พิเศษและสวยงาม คอมเมนต์ท่านที่5นะครับ ว้าว ทำได้ดี ตัวผมและภรรยา รักและคิดถึงประเทศไทย โดยเฉพาะภูเก็ต คอมเมนต์ท่านที่6นะครับ ฉันไม่เคยเห็นที่พักที่สวยงามเช่นนี้มาก่อน มันดูดีมากๆ และครอบครัวของคุณก็น่ารักจริงๆ คอมเมนต์ที่7นะครับ ว้าว ห้องของคุณที่รีสอร์ทนั้นดูดีมากจริงๆ คอมเมนต์ที่8นะครับ โอ้ ว้าว รีสอร์ทเป็นสถานที่ส่วนตัวที่สวยงามมาก ผัดไทยและแกงของคุณก็ดูน่าอร่อย เมนต์ท่านที่9นะครับ ฉันชอบวิดีโอนี้มาก ความฝันของฉันหวังว่าฉันจะได้ไปประเทศไทยสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ เมนต์ท่านที่10นะครับ หาดกะตะเป็นสถานที่โปรดของฉันสำหรับว่ายน้ำ ฉันเคยลงเล่นน้ำอยู่ที่หาดสุรินทร์ได้ไม่ถึง 20 นาที โดนแมงกะพรุนรุมกัด 5 ครั้ง ต่อจากนี้จะเป็นความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวไทยนะครับ เรามาดูความคิดเห็นกันเลยนะครับ คอมเมนต์ที่ 11 นะครับ ตั้งใจเที่ยวหายใจลึกๆ พักผ่อนให้สบายครับ ว่างก็มาเที่ยวอีสานนะครับ คอมเมนต์ที่ 12 นะครับ สวัสดี ประเทศไทยยินดีต้อนรับคุณ คอมเมนต์ที่ 13 นะครับ ประเทศไทยยินดีต้อนรับจากกรุงเทพ คอมเมนต์ท่านที่ 14 นะครับ ทำอาหารน่าทานมากครับ คอมเมนต์ที่ 15 ครับ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน เที่ยวให้สนุกนะครับ คอมเมนต์ที่ 16 ขอบคุณที่รักประเทศไทย ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ คอมเมนต์ที่ 17 ขอบคุณที่รักบ้านเกิดและประเทศของเรา คอมเมนต์ที่ 18 ครอบครัวของคุณดูน่ารักมาก ยินดีต้อนรับนะครับ คอมเมนต์ที่ 19 เห็นคุณยิ้มอย่างมีความสุข เราก็มีความสุขไปด้วย คอมเมนต์ที่ 20 ในฐานะคนไทยฉันชอบวิดีโอนี้มาก ทางเลือกที่ยอดเยี่ยม โรงแรมร้านอาหารและชายหาด ฉันกำลังวางแผนไปเที่ยวภูเก็ตกับแฟน ที่เป็นชาวต่างชาติค่ะ จะได้ใช้เป็นแนวทางค่ะ จบกันแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของเพื่อนๆชาวต่างชาติและเพื่อนชาวไทยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของเพื่อนๆไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ